ค่ะพบจากเฟโฟร์ยูทูบวันจะ มาดูไดโนเสาร์
มีกี่ตัวนะไดโนเสาร์
นะ
อู้สวยจังเลย อ่าไหนดูซิน้องเฟย์น้องโฟเห็นไหมคะ ไดโนเสาร์มีกี่ตัวนะสวยจังเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ห้าตัวใช่ไหมโอ้ชอบสีอะไรที่สุดคะ
ห้า หนูชอบสีสี นี่ไงสีนู้น
สีชมพ
สีนู้นสีสอง
ู
สองสีค่ะ
หนูชอบสีชมพูค่ะ
มีสีชมพูด้วยเหรอคะลูก
ก็ดอกไม้ไงคะ
อ๋อชอบดอกไม้เอ๊ะเอ๊ะเรามาดูไดโนเสาร์ชอบดอกไม้เฉย
มันมีดอกไม้โอ้ดอกไม้สวยมากเลย
ดอกไม้สวยเนาะ
โอ้รถสีแดง
ตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มีอ่ะ
อันนี้ไดโนเสาร์ที่อะไรเนาะที่บึงเนียมใช่ไหมคะ
เนียม
บึงเนียมจังหวัดขอน
แก่นซิตี้
อะไรอะไรอยู่ตรงนู้น
ฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ไหนคะ
นู่น
ตัวอะไร
นู่น นู่น
นกเหรอคะหรืออะไร
เบาที่ขี่อยู่อ่ะที่มีรถด้วยอ่ะ รถเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ ใช่ อะไรอ่ะ รถถังหรือเปล่า ไม่โผ
แมคโคร
เฟยอย่าโผล่หน้าไว้ เฟยอย่ามองเฟยจะ
อ่ะปิดแล้วเหรอคะ
ถ้าสมุนตกอะไร
ห้ามห้ามเอาหัวออก
นี่รถอะไรอ่ะ
แล้วตักตัก
รถตกจากไหน เอาแกนออก แกนออก อะไรอ่ะอ้าหนู เฮ้ยรถ รถ
รถเต็มมากเลย
โอ้รถหลัง โอ้รถซิ่งเหรอ เด่น กด
พี่ฟอคะ
กด
นะคะ
ไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะวิ่งต่อกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บายสวัสดี